สวัสดีค่ะ นุ้ยจากช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะวันนี้รถบ้านพาทัวร์พาออกนอกพื้นที่อีกนะคะ วันนี้อีกวันหนึ่งเพื่อนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว Let's go ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือ Subscribe ในช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ในการไปที่ FedEx ส่งเอกสารนะคะ วันนี้เมื่อวานเรามาถ่ายปริ้นสีนะวันนี้เรามาส่งเอกสาร ดูซิเอกสารเยอะมาก เพื่อจะส่ง Immigration Immigration คือการตรวจคนเข้าเมืองนะคะ คือนุ้ยจะต้องส่งเอกสารตัวนี้เมื่อนุ้ยอยู่อเมริกาแล้วนะคะ ก็จะต้องมาส่งเอกสารตัวนี้เพื่อขอใบกรีนการ์ด Green Card เหมือนใบเหมือนบัตรประชาชนเราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแสดงตัวตนเป็นคนบ้านเขาครึ่งนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต่อไปก็เดี๋ยวก็จะเป็นUS citizen เหมือนกับคนบ้านเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ขอทำตามขั้นตอนไปก่อนทีละขั้น ตาม step ไปเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาเรียบเรียงเอกสารอีกทีนึงดูข้างในว่าครบไหมเพื่อจะเอาทั้งหมด 4 5 5 ชิ้นเนี่ยค่ะ ใส่ไปอีกในชิ้นเดียวกันนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวส่งไปที่ Immigration เนาะในการตรวจเอกสารคนเข้าเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังอยู่เข้ามา FedEx แล้วนะคะเนี่ยค่ะ FedEx ที่อเมริกาจะแตกต่างจากบ้านเขาคือ FedEx ที่นี่จะมีทั้งปริ้นสีปริ้นเอกสาร มีคอมพิวเตอร์ให้นั่งทำงาน แล้วก็ มีอะไรอีกอะ มีของขายในร้านนะคะ มีพวกอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับ FedEx นี่แหละค่ะ ก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราก็จะแตกต่างนะคะ บ้านเราก็จะเป็นแบบFedEx บ้านเราก็จะมีแค่ส่งอย่างเดียวเนาะ ไม่มีแบบพวกนี้ พวกนี้คือ FedEx ที่อเมริกาจะแตกต่างกันเนาะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มที่เราจะต้องส่งนะคะ คือตามนี้เนาะ ต้องใส่แยกฟอร์มใครฟอร์มมัน แต่เราก็รวมทั้งหมดใส่ใน กล่องใหญ่กล่องเดียวกันนะคะ เพื่อส่งไปให้ Immigration นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก แล้วก็พร้อมเช็คอีก เขียนเช็ค ไปด้วยค่าจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ อันนี้ใบปะหน้าเนาะ เพื่อจะส่งเอกสารไปให้เขาดูว่าเรา มีอะไรในนี้บ้าง รายละเอียด อะไรบ้าง มีแบบฟอร์มอะไรบ้างนะคะ ในการยื่นเสนอในการขอกรีนการ์ดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เราดูกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาออกไปอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยังอยู่FedEx อยู่เนาะ เดี๋ยวพาไปชมบ้านเมืองที่ ฝรั่งกันนะคะ โอเคค่ะ ส่งเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากลับกันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปคืนก่อน 10 โมงเช้านะคะ เพราะว่าเราเช่ารถมา 1 อาทิตย์ครบแล้วเนาะ ตอนนี้เราเอารถไปคืนก่อน 10 โมงแล้วเราก็ จะได้กลับแคมปิ้งกันนะคะ แล้วเรากลับยังไงล่ะ ก็คือเราจะ book รถมารับเราที่สถานที่คืนรถเนาะ เมื่อรถมารับเราไปส่งเราที่แคมปิ้งนะคะ เราก็จะ เหมือนเรา book แท็กซี่มารับอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกันเนาะที่เมืองไทยอะค่ะ เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้รถมารับแล้ว เรานั่งอยู่ในรถแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับแคมปิ้งกันค่ะ อันนี้เราก็พอเสร็จหั่นเรียบร้อยชิ้นเล็กๆแล้วเนาะเราก็มาใส่ผ้าขาวบางนะคะ เอาตะไคร้ใส่ เอาขิงใส่ เอาพริกใส่ กระเทียมใส่ แล้วก็หอมใส่นะคะ ที่เราเตรียมหั่นไว้เมื่อกี้เนาะ ใส่ในผ้าขาวบางเพื่อจะเอาไปต้มแล้วแยกออกมาไว้สำหรับ ไว้ตำต่างหากนะคะ เครื่องจะได้ละเอียดแล้วจะได้หอม จะได้กินเครื่องแกงด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ นุ้ยก็จะแยกนะคะ เพราะว่าเวลาเราต้มเสร็จเราใส่กับน้ำปลาร้าแล้วมันตักออกยาก มันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เราก็จะใส่ผ้าขาวบาง ต้มแยกต่างหากนะคะ นะคะ เรียบร้อย บ๊ายบาย ขออนุญาตกินยาปูก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงนุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ขอขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตกินขนมจีนกันค่ะ บ๊ายบาย